นมัสการค่ะป
กราบนมัสการครับปู่คูรับ
กราบนมัสการครับปู่
ค่ะ
เออเออ
ปูมาแต่ไสน้อค่ะ
มาแต่มุกพุ่นละ
อ่าทั้งมุกมาไกล
โอ้มาแต่ โอ้มาไก่ตัวละเนาะ
<laughs> มาไกลอยู่
ปู่เอิ้นเดินธุดงค์มาบ่ครับคือจังได
มันบ่ได้ธุดงค์ดอกไอ้นั่งรถมาย่างบ่ไห้วดอก
โอ ครับนั่งรถมามามา
อื ม
มาเที่ยวเป็นซั่นบ่ครับ
เออมาเที่ยว
อืม
คือมา
อืม
เป็นจังไดปูมาสัมผัสภูมิอยู่นี่
ก็ดีอยู่เด้อก็ฝันดังที่เว้าให้ฟังนั่นล่ะ
ฝันว่าจังไดครับปู
อืม
ฝันไอ้ ว่าได้หามข้องสองคนหกเจ็ดหน่วยว่าซั่น อยู่ทั้งกลางหาม
หาม โอ้ครับ
ผู้หนึงอยู่พุ่นผู้หนึงอยู่ทางนี้ใช่นะ
ครับหามข้องไป
หามข้องไป
เลขสิบ่มาเลขหามซะบ่งวดนี้
เอ่อหามข้องไปนี่ข้องนี่มีจักจักหน่วยปู่
หกเจ็ดหน่วยพุ่นละเจ็ดหน่วยพุ่นละ
หก หกเจ็ดเจ็ดหน่วยประมาณเจ็ดหน่วย
เออ เออ
เนาะครับเนาะโอ้หามเจ็ดเจ็ดหน่วย
ปูปูเป็นผู้หามแม่นบ่ค่ะ
ของ เออหามออกหน้าเขาไอ้ผู้หนึงอยู่น้ำหลัง
โอ้ โอ้ปู่อยู่น้ำน้ำหลังนี่เป็นเป็นเป็นพระหรือเป็น
อืมหามตาม
พระคือกันพระคือกันเออพระคือกัน
โยมครับพระคือกันโอ้แต่ว่าปู่ออกหน้า
ออกหน้า
อืม โอ้ปู่ออกหน้า
ปูกับน้ำแปดหรือน้ำเก้าเนาะ
อืม ปู่ก็แปลกแหล้วปู่เนาะ
แต่ว่าปูอายุหลายแล้วเด้
เออเออแต่ว่าปู่อายุหลายเด้ปู่
<laughs>
น้ำเก่าแล้วเนาะปูจักปีค่ะปู
อายุอืมเออ
โอ้เจ็ดสิบสองเลยตัว
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง
น้ำเก่า
เก้าป่ะ
สิบ่อัน
อืม ข้องกับเจ็ด
พระพระอยู่สองข้าง
เออ
สิบ่เก้าศูนย์เก้า
จักแล้ว
เก้าศูนย์เก้า
ก็ ที่จริงข้องนี่
ของเจ็ดอัน
ข้องเจ็ดอันไหม
หกศูนย์เก้า
เออข้องกับเจ็ดอยู่แล้วไหม
อย่าลืมว่าเพิ่นหามเด้
เออหามไป
เจ็ดศูนย์เก้า
แต่ปูตีตีที่เลยเจ็ดเจ็ดศูนย์เอ้ยเจ็ดศูนย์เจ็ดแล้ว
โอ้ปูตีเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดโอ
เจ็ดศูนย์เจ็ดอื
<laughs> ถ้าให้
ปู่
้
ตีนะ
ตีนะครับ
ครับผม
มมาแล้วมาแล้ว
ปู่ตีนะฮะ
อืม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 
ถ้าให้ตีนะทำว่า
ครับครับอืมปูตีเจ็ด
เลข
ยังมัน
ศูนย์เจ็ด
หามนะปู่เนาะ
ตีแม่นหรือบ่แม่นก็บ่จัก
อืม
ขอเป็น
อืม
เออ
เจ็ดศูนย์เจ็ด
ปู่ตีเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับผม
เออ
ค่ะ
อืม
เจ็ดข้องก็เป็นกลมๆเนาะปู
อืม อืมข้องกับกลมๆเด้
เออกลมๆเออนั่นแหละ
อื
นั่นแหละ
มปูธุดงค์
ปู่แล้วห้าศูนย์เจ็ดนี่มาจากไหนนะครับปู่
อันนี้ไม่รู้เด้อมาจาก
โอ้
โอ
ไหน
เด็ก้สาว
มองเห็นพอดีเลยครับปู่
เออ เด็กสาวนี่ที่
ครับผมห้าศูนย์เจ็ด
เอออันนี้จักไผเขียนเลยบุ
เอ้าคือเขาของปู่ล่ะ
ใช่ครับ
อืม
กับปูเพิ่นบอกเจ็ดศูนย์เจ็ด
เออ
เจ็ดศูนย์เจ็ด
ปู่ปู่เห็นบ่อันนี้
บ่
เพิ่งเห็นนี่บ่
คือหาก็เห็นนี่แหละทั้งนี้บ่ว่าบ่
โอ้
เออเห็นห้าศูนย์เจ็ดกับแปดสี่หนึ่ง
เห็นเด้
อืม
ครับปู
เออ
่
อืมเอาใส่ได้เป็นหยังครับเพิ่งเจ็ดเพิ่งเห็น
เออเอาเอาใส่รถ
<laughs> เอาแล้วแต่ เอฟ ซี มักค่ะ
เออแม่นแม่นแม่น
เลขเสาหาศูนย์เจ็ดตรงกันนั่นล่ะ
เออตรงศูนย์เจ็ดนะปู่เนาะ
ค่ะตรงศูนย์เจ็ด
เออ
ของเจ็ดใบ
ค่ะ
เอา
อื
โอ้
ม
ปูเพิ่นตีให้เจ็ดศูนย์เจ็ด
ครับ
อืม
เก้าศูนย์เก้าเนาะปูกับเจ็ดสิบสองใส่เจ็ดสิบสองนั่นเนี่ยอายุ
เออ
เออ
ปู
เอา
ได้หามใช่ไหมครับปู่
เพิ่นหามไหม
อืม
เออ
ส่วนนุกสิบ่เลขหามบ่โอปอเนาะ
อืม
คันได้หามเก้าศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด
ปู่ก็อายุเจ็ดสิบสอง
เออเจ็ดสิบ
เนี่ยเป็น
อืม
สอง
เก้าก็ได้เป็นแปดก็ได้
อืม โอ้ปูปูตีเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ด
อืม
อืม
พระก็เป็นเจ็ดก็ได้แล้วแต่ผู้ตีเนาะ
อืม
อืม
อาจสิตีบ่คือกัน
อ่า
เอาสิตีบ่คือกันยังว่านั่นแหละ
อืม
โอ้ปู่มาจากมุกดาหารนะครับผม
เออมาจากมุกดาหาร
เขียนเจ็ดสองให้น้ำแม่พอไว้เขียนใส่นี้อายุเพิ่น
อื ม
โอ้อายุปูเจ็ดสิบสองบ่
อายุปูเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองเกิดสอง
หามของนี่ดังเท่ได้ค่ะได้ตีน้ำบ่ปู
อืม โอ้แม่นอีหลีเด้
บ่ได้ตีดอกบ่ได้ตี
โอ้บ่ได้บ่ได้ตีของ
คันตีนี่แห้งสีสามแห้งสีดังค่ะ
อืม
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 ค่ะก็เป็นโอกาสดีนะคะเมื่อนี้มาพ่อปู
เออเออเออ
อัน
ค่ะปู
ปูตั้งแต่
เอา
มาอยู่จะขึ้นนะปู
เออ
มาอยู่นี่ได้สองคืนเหรอ
ได้จะขึ้นนะคะ
สองคืนแล้ว
เพิ่ง
อืม
อืมเพิ่งมาตัวมา
มา
อืมมาใหม่ๆ
ใหม่ๆเลย ครับผม
ภูมินี่ก็ว่าธรรมดามีแต่
อืม
มาวันที่
โอ้
ปราสาท
ยี่สิบนั่นน่ะ
ครับอืมเพิ่งมาฮอดวันที่ยี่สิบติ
อื
อัน
ม
ปู่บัดนี้อยู่ทั้งทั้งมุกดาพุ่นปู่อั่นอยู่พุ่นภูมิเพิ่นดีบ่ปู่
บ่บ่ค่อยดีฝันตัวใดบ่ออกดอกคุณ
โอ้อยู่พุ่น
ฝัน
อืม
บ่บ่ดี
เห็นเลขอยู่ก็บ่ออก
โอ้อยู่อืมครับครับครับ
โอ้ แล้วแต่ภูมิเนาะค่ะ
อืม
เออเออเออ
ปู
อันนี้หาหาศูนย์เจ็ดบ่ติโอ้ใส่กันน่าซะนะ
เป็นเลขอยู่เสา
เลขอยู่เสาหาศูนย์เจ็ดไหม
ห้าศูนย์เจ็ดนะ
ค่ะ
อืม
ครับผม
สิบเจ็ด
ข้องก็กลมๆแต่ว่าข้องมันมีเจ็ดหน่วยอยู่นี่ติเนาะ
เสา
อืม
อืม
เลขเสาเลยค่ะศูนย์เจ็ด
ปู่ตีเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับ
เจ็ดศูนย์เจ็ดอืมที่แรกว่าเป็นว่าเป็นโยมเป็นแต่เป็นปู่เป็นผู้หาม
อืม
ปูเป็นผู้หามเป็นพระทึ่งทึ่ง
ครับ เป็นพระทึ่ง
ผู้ทั้งหน้าทั้งหลังหาม
อืม
เออ
สอง
แม่น
เออ
คนหามสององค์
หามสององค์
ค่ะเว้า
อืม
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าหันย่างน้ำน้ำกลนกัน
เออยังน้ำกวนกัน
ครับโอ้ก็พอดีเลยเนาะ
ค่ะ เอฟ ซี ก็ตีซอยกันค่ะ
ปู่ปู่ฝันซ้ำนี่บ่ครับอันจัง
เออซ้ำนี่น่ะ
อืมฝันฝันสั้นๆหนึ่งเนาะ
อืมสั้นๆ
ครับผมอืมอืม
ฝันนี่แหล้วประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยสี่ห้าทุ่มมันยังนอนบ่หลับอยู่เลยมาคืนแรกเนาะ
ครับบ่บ่บ่ทันได้ชินกับอันนั่นอยู่ที่ปู่
เออแม่นแม่นแม่น
บ่สถานที่ที่ปู่มีอิหยังออกมาหาปู่บ่ครับ
บ่มี
นี่แต่ว่าเพิ่นว่าอยู่นี่นั่น
แม่นเขาหนีกันหลายคนหรอ
ครับ
เป็นหยังค่ะปู
บางคนเนี่ยมาเป็นผีเป็นสางนั่นน่ะมั้ง
อืมครับผม
เขาหนีแล้วครับ
มาอยู่บ่พอคืนเขาเขาไปกันในคืนนั้นเลยก็มีนี่ฟังอาจารย์เพิ่นบอกให้ฟังเนาะอาจารย์
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
ผู้ลึกลับนี่
ครับผม
อยู่บ่ทันพอคืนก็พากันหนีกลับกลางคืนโลดน่ะนะแต่นี่บ่
อืม ครับ
อืม
มีหยัง
อืม แสดงว่าภูมิมันถือกับเราเนาะปู่เนาะ
เออเออ
เป็นหยังคือได้หนีค่ะปู่
ก็เห็นอันนั้นว่ามาลากคงลากขาผู้นอนอยู่กุดนู่นกุดนั่นเห็น
ครับ
ลากขาเลยบ่ค่ะ
ลากขาลงจากเตียงว่าซั่น
ปา
อ๋อ
ดลากขาพระ
เออครับพระ
ปาดโธ่
ปู่บ่เจอลากขาบ่ค่ะ
บ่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 กล้ามาใกล้ปู่ดอก
<laughs>
<laughs> บ่มันจังซี่ถ้าเฮาไปอยู่ไสให้บอกให้เล่าให้กล่าวจุดธูปจุดอิหยังบอกเพิ่นภูมิเจ้าที่นั่นน่ะ
ครับ ครับ
ก็บ่มีหยังเกิดขึ้นดอก
อ๋อ ครับผม คือเราไปเราต้อง
อยู่ในป่าก็คือกันบ่มีหยัง
อ๋อ ปู่ ปู่เคยเข้าไปนอนในปราสาทอยู่บ่ครับ
เคยอยู่
ครับ เป็นจั่งใดปู่
ก็บ่ย้านผีก็บ่เห็นมีหยังเด้ล่ะ
ครับ
อือ
อืม บ่มีหยังมากวนเลย
บ่
แสดงว่าปู่จะไปปรากฏในปราสาทดู
อืมแม่นอยู่
อืม
อืม
โอ้ถึงขั้นผีลากขาเลยนะครับปู่
เออ
ผีลากขา
เออ
ไม่เกรงใจผ้าเหลืองเลยครับ
เป็นหนูกันแล่นล่ะค่ะปู่
เออนั่นแหละ
ปู่
<laughs>
เป็น
เห็น
ผี
ผู้ขากันแล่นคือกันเด้อพี่น้อง
ไอ้ไอ้ ปู่ลึกลับหรอกเว้าให้ฟังมื้อเช้านี่
ครับผม
ครับ
<laughs> เราให้ฟังมื้อเช้านี่
ครับอืม
อื ม
อยู่ อยู่นี่ถ้าบ่อั่นอีหลีเพิ่นว่าอยู่บ่ได้
เออแม่น
อืม คักอีหลีอยู่ ครับ ปู่ได้ลงไปข้างล่างยังครับ ของพู้นน่ะ
ยังบ่ได้ไป
บ่
ไปแค่กุฏไอ้
ไปหาแต่ปู่นี่ติครับที่อ๋อ
ปู่ลึกลับเออนั่นน่ะไปแค่นั้นน่ะ
ครับผม อา แต่ว่าข้างล่างบ่ทันได้ลงไป
ไปเราอยู่อยู่ติ
ครับ อยู่อยู่ครับ
ซุมื้อเราบ่อยู่เด้สันเช้าแล้วเราก็เข้าป่าแล้วดิ
เออ
<laughs> ซุมื้อนะ
<laughs> ครับ
เมื่อวานนี่ก็คือกัน
อืม
เมื่อก่อนนี่คือกันแต่มื้อนี้พอดีมี
ปิดแล้วไหม
ครับผม อืม
สันเช้าไอ้
อ๋อ ไปฉันเช้าในบ้านมาบ่ปู่
ในบ้านเออในบ้านมาแล้วก็เราบ่ไปมันก็สิคอยท่า
ครับ
เอฟ ซี ยังมาน่ะมั้ง
ครับผมอืม
ครับ
เพิ่นก็หั้นว่า
วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเจอปู่นะครับเนาะเจอกันโดยบังเอิญนะ
เออเอออ่านี่
ครับ
บังเอิญบังเอิญ
ครับปู่
อืม ๆ บ่ บ่รู้ว่าปู่มาอยู่นี่เนาะ
<laughs> ครับผม
อืม
อืม ครับ
เอาครับตอน
ก็ถือว่าเป็นโชคเราอยู่มื้อนี้ก็ได้
อ่าอ่า
ครับผม
มาหาปู่ อืม
ตัวเลขก็ปู่ตีไว้ก็เจ็ดศูนย์เจ็ดนะฮะหรือว่าเก้าศูนย์เก้าอายุ
ครับอืม ครับ
เจ็ดสิบสอง
อ่า
อายุเจ็ดสิบสองปี
นะครับผม
อ่า
นะครับเนาะ
แต่ใครมาเขียนที่เสาไม่รู้ครับผม
อืม
ไม่รู้
ห้าศูนย์เจ็ดกับแปดสี่หนึ่งนะครับเนาะ
อา อา เอ้า
อ่า
ทางช่องไม่ได้แม่เขียนนะครับผม
จักผู้ใดเขียนไว้ท่าแม่นบ่
ใช่ครับ
อืม เอาเบิ่งเอาเด้อครับ เอฟ ซี ครับ
ครับตัวเลขนะครับผม
อืมเบิ่งเอา
ครับเนาะ ห้าศูนย์เจ็ด ชัดเจน เอาไปทางใดล่ะ
แคปหน้าจอไว้นะครับ ถ้าชอบแนวทางของปู่นะฮะมาจากมุกดาหารเลยนะครับผมมาไกลนะครับปู่
อืม ปู่ธุดงค์มาไกล เดินทางมาไกล
ครับ อืม
ปู่สิพักอยู่นี่โดนบ่ปู่
ก็โดนอยู่
โอ้ สิโดนอยู่เนาะครับเนาะ บางทีก็สิจัก สามสี่ พรรษาพู้นล่ะแม่นบ่ รึสิหลายกว่าหั้นบ่
ก็ยังบ่ฮู้ <laughs> อะไรยังนั่นบ่ได้เออ
<laughs> ครับผม อา อยู่โดดๆเด้อปู่เด้อ
เออก็ว่าซั่น
ครับ ลูกหลานจะได้มาแวะหาอยู่บ่อยๆ
เอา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 นะ
ครับผม
ยินดีต้อนรับ
ครับ
อืม
นี่ครับ เอฟ ซี ครับตัวเลขแดงจึงๆอยู่ครับ เอฟ ซี ครับ
เออเอา
ห้าศูนย์เจ็ดกับแปดสี่หนึ่ง นะครับเนาะ เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้ได้ครับด้วยอยู่เสาครับเพิ่นมาเขียนไว้แตะเหิงกับบ่ฮู้ เนาะเฮามาพ้อบังเอิญครับ เอฟ ซี ครับ มาเจอมาพ้อกันโดยบังเอิญ
มาแต่ไสล่ะนี่
ครับนี่ก็เป็น ตัวเลขของปู่ธุดงค์เพิ่นเดินทางมาแต่ทางไกลครับ เอฟ ซี ครับ มาได้สองคืน เพิ่นกลับมานิมิตนะครับเนาะนิมิตฝันว่าปกติแล้วถ้าฝันว่าได้หามของนะครับเนาะอาจจะเป็นเลขหาบก็ว่าได้ หามแต่ว่าหาม บ่เป็นหาบเป็นหามครับ เอฟ ซี ครับ หามข้องเจ็ดหน่วย อยู่ตรงกลาง นะครับเนาะ ข้องเจ็ดหน่วยอยู่ตรงกลาง นะครับเนาะของมันก็กลมๆคล้ายๆศูนย์อยู่แล้ว แต่ตอนนี้เป็นพระเป็นปูเป็นหามปูเป็นยางออกหน้าแต่ว่าก็มีพระยางน้ำปนเพิ่นอีกองค์หนึ่งเนาะครับเนาะ อ่า ปูเนี่ยกาที่เป็นแปดเป็นเจ็ดก็ได้ครับเป็นสี่เป็นเก้าก็ได้ นะครับเนาะก็เลยเป็นเจ็ดปูเลยว่าตีเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ด หรือว่าเก้าศูนย์เก้า อายุของปูเจ็ดสิบสองปีครับ เอฟ ซี ครับ ห้าศูนย์เจ็ดจูเสาประตรงกันกับ เลขของปูพอดีนะครับเนาะก็ได้ลงไว้ให้ เอฟ ซี ตัดเด่นสองตัวนะครับเด้อ ตัดเด่นสองตัวนะครับเนาะ เอาสองตัวไปก่อนครับศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ จะเรียกขามไปนะครับมีศูนย์หาพร้อมได้อยู่นี่ อ่าศูนย์หาหาศูนย์ศูนย์หกศูนย์หกนะครับหัวลงนะครับเด้อฮอดศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าพุ่นละก็แล้วแต่ว่า เอฟ ซี ก็ให้วิเคราะห์ดีๆนะครับเนาะ พิจารณาเบิ่งให้ที่ถ่วนนะครับเด้อคอยตัดสินใจลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยง ครับผมเพราะว่าตัวเลขทุกตัวก็มีโอกาสเข้าได้เบิดทุกตัวตัวตัวเลขทุกตัวก็มีโอกาสหลุดได้เช่นกันครับ เอฟ ซี ครับขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ